สวัสดีครับวัยรุ่นเมกาเข้าใหม่นะครับ Iron 1,200 จิกโกขนาดนี้ไม่ซื้อได้ไง ครับรถปี 2019 นะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับโคตรเนียนผมพูดเลยเจ้าของมือเดียวออกห้าง ดูได้เลยครับแข้งคงแข้งเครื่องสวยเลย เนียนกริปนะครับเนียนๆเลยคันนี้ สวยจริงๆ สีเงามาก เงามากๆครับผมรถเดิมสนิทนะครับคันนี้ ไม่เคยจูนกล่องไม่เคยอะไรเลยนะครับ ดูได้เลย อ่ะมาดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 11,628 กิโลไมล์แท้นะครับฟังเสียงโยงดูครับ สไตล์แห้งๆเดิมๆ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ ID IB กันเข้ามานะครับ TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจเช็คกันเข้ามา Harley Davidson ผมบอกเลยครับผมสู้สุดใจขอบคุณครับ